สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ผมมาอัปเดตอยู่สวน โซนนี้เป็นของหลงลับแล เกือบบ่รอดครับ เกือบตาย ได้ปลูกไป <laughs> ครึ่งสวน เพราะว่าหยัง เพราะว่าปีเนี้ยอากาศแปรปรวนเยอะครับ อากาศแปรปรวนเยอะ แล้วก็ด้วยที่ว่าที่สวนผมอะครับ คือผมตอนนั้นน่ะ ผมขุดสระ แล้วผมเอาดินมาเทเป็นแถวเลย เป็นคูคันแท บัดนี้ผมปลูก เวลาปลูกอะ ผมให้หัวสปริงเกอร์แม่นบ่ครับ เรียงกันอยู่จั่งซี้ คือเวลาให้น้ำปุ๊บ พอให้น้ำปุ๊บ น้ำมันไหลลง น้ำมันไหลลงนี่ น้ำมันบ่กักเก็บ แล้วของผมอะ อยู่ที่ 6 ปีครับ อันนี้คืออยู่ที่พอ 6 ปี บัดนี้พอเป็นดอกมา แล้วมันก็เลยต้องกินอาหาร กินน้ำเยอะ เกิดปัญหา โซนของหลงอะ ใบ สิว่าจั่งใดอะครับ คือใบบ่เหลือเลยแหละ <laughs> แต่ว่าโชคดีที่ว่าอยู่สวนฮะ กับพอมีน้ำ แล้วก็เลยรีบอัดน้ำ ตีดอกทิ้ง แล้วก็รีบอัดน้ำครับ ก็เลยได้สภาพคือจั่งที่เห็นนี่แหละ ก็คือโชคดีแน่ครับ กลับคืนมาได้ แต่ว่ากลับคืนมาได้ ผมก็เลยให้พ่อเพิ่นแก้ไขใหม่ครับ ก็คือเฮาเสริมดินจากคูแม่นบ่ครับ คูคันแทเนี่ย เสริมดินออกมาด้านข้าง แล้วก็ผมตัดร่องตัดใหม่เพื่อจะเอาดินช่วงเนี้ยครับผม มาเสริมกับด้านข้างนี้ ด้านข้างสองข้าง สองข้างฝั่งพุ้น ของผมอะใส่หัวสปริงเกอร์ของสองต้นอะครับผม ผมใส่หัวสปริงเกอร์สามหัวครับ ผมขยาย เมื่อก่อนอะผมเป็นสองหัว แต่ว่าผมขยายเป็นสามหัวครับ นี่ล่ะ โอ้ย โชคดี ถ้าแม่นเว้าถึงว่าน้ำผมบ่พอ หรือว่าปั๊มผมบ่แฮงเนี่ย เบิดคือกันครับ เบิ่งผมสิแพนกล้องให้เบิ่งฮะครับ อันเนี้ยคือโซนหลงลับแล นี่คือใบที่เริ่มกลับมานะครับ นี่ ได้จากที่หายไปเบิดเลย แทบคือจั่งอันต้นยาง ใบต้นยางร่วงครับ พี่ๆ ก็พอฮู้อยู่เนาะครับ เพราะว่ามันเหลือแต่กลางเลยแหละ แล้วก็มันง่าที่มันถืกแดดหลายๆ ครับ มันก็ตาย แต่ว่ากลับขึ้นมาให้ผมหลายแล้วล่ะครับ กะเดี๋ยวผมกะสิขออัปเดตให้พี่ๆ ได้เบิ่งอยู่ตลอดครับ แล้วกะตอนนี้กะกลับมาเข้าสวนแล้วครับ ก็ผมกะขอขอบคุณพี่ๆ ที่เข้ารับชม กะจั่งใดกะมีหยังกะแนะนำแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ